ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภนะคะ ประจำวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ชาวราศีพฤษภก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ เมษายน ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาและก็ราศีเลยนะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองค่ะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปหรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะใน episode นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ Death The World Reverse ค่ะ สามไม้เท้านะคะ Queen ถือถ้วย หกดาบ King ถือดาบ เจ็ดดาบนะคะ และเป็นไพ่ Strength เอาละค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะใน episode นี้ ดูเหมือนกับว่าจริงๆแล้วว่าบรรยากาศความสัมพันธ์เนี้ยมันก็ ยังสามารถไปต่อได้อยู่ คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่เรื่อยๆมากกว่านะคะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆทำความรู้จัก ค่อยๆเรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะคะ แต่มันเหมือนกับว่าหนึ่งคนในที่เนี้ยค่ะ อ่า ปฏิเสธความรู้สึกของตัวเองนะคะ ไม่ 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 เขาเรียกว่าอะไรอะ ถูกแล้ว ปฏิเสธความรู้สึกของตัวเอง คือไม่ยอมรับว่าตัวเองรู้สึกแบบนั้น ไม่ยอมรับว่าฉันรักเขา หรือไม่ยอมรับว่าฉันก็รู้สึกดีกับเขาเช่นเดียวกัน มันก็เลยทำให้มีหนึ่งคนในที่เนี้ยค่อนข้างที่จะแบบเหนื่อยมากกับความสัมพันธ์ที่เหนื่อยนี่ไม่ใช่เหนื่อยกับเขานะ คือเหนื่อยกับตัวเองว่าแบบ เฮ้ย สรุปว่าจะยังไงดี จะไปต่อดีไหม หรือจะไม่ไปต่อดี เฮ้ย รักเขาจริงๆเหรอ ชอบเขาจริงๆเหรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีความคิดแบบเนี้ยวนอยู่ในหัวนะคะ ส่วนอีกคนนึงเนี่ยก็ค่อนข้างจริงจังนะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เขาค่อนข้างที่จะชัดเจนในเรื่องของ action แต่เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดนะคะ คุณทั้งคู่เป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะห่างกันค่ะ คือไม่ได้ตัวติดกันตลอดเวลา อาจจะมี text กันบ้าง เจอกันบ้างนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่แบบตลอดเวลาอะฮะ มันยังมีช่วงแบบเว้นระยะห่างให้กันและกันนะคะ ไปทำหน้าที่ของตัวเอง พอสมควรอะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใน episode นี้เนี่ยบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของพฤษภนะคะ จะยังไงอีก ซึ่งว่าใน episode นี้ก็ยังคงประคับประคองกันไปค่ะ ยังคงประคับประคองกันไปนะคะ ได้เรื่อยๆเลยนะคะ จริงๆแล้วทั้ง ทั้งคู่เนี่ยมีความรู้สึกดีๆแก่กันนะคะ ชอบกันนะคะ อืม แล้วก็ยังอยากที่จะไปกันต่อ แต่ว่าความที่มีคนใดคนหนึ่งในที่นี้ที่ไม่ยอมรับความรู้สึกของตัวเองอะค่ะ หรือว่า หรือว่าไม่ยอมรับความจริงอะไรสักอย่างหนึ่ง คนที่มีปัญหากับความรู้สึกของตัวเองอะ อาจจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มีปัญหาได้นะคะ ก็คืออาจจะทำให้แบบอีกคนนึงที่เราดีลด้วยมีความรู้สึกว่า เฮ้ย สรุปว่าจะยังไงกันแน่อะไรเงี้ย เพราะว่ามันเหมือนกับว่า อ่า เดี๋ยวเราก็ดี เดี๋ยวเราก็หายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำนองนั้น เดี๋ยวไปดูกันว่าใน episode นี้นะคะ แต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างนะคะ แน่นอนว่านี่เป็นเพียงแค่ general reading เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวอาจจะสลับกันได้ main energy ของพฤษภนะคะ เป็นไพ่สองดาบค่ะ เก้าไม้เท้านะคะ อัศวินถือไม้เท้า สี่ถ้วย สิบถ้วย ควีนถือเหรียญ เดวิลนะคะ แปดถ้วย และเป็นไพ่เก้าดาบ เอาละค่ะ สำหรับของคุณพฤษภนะคะ ใน episode นี้นะ ตัวคุณเองค่ะ ไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ ไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นี้ แต่ซินมองว่าจริงๆแล้วคือคุณกลัวมากกว่า ใช่ คือมันเหมือนกับว่าจริงๆแล้วคุณไม่ได้คิดจะจริงจังกับความสัมพันธ์นี้หรอกนะคะ เป็นแบบอยากที่จะคุยๆกันไปแบบขำๆอะไรอย่างเงี้ย ค่อยๆคุย ค่อยๆ อ่า สานความสัมพันธ์กันไป คุณไม่ได้คิดอะไรมากอะไรเงี้ย แต่บังเอิญคนที่คุณไปดีลด้วยเนี่ยเขาว่าดันจริงจัง และเขาค่อนข้างจะแสดงออกแบบด้วยความจริงใจว่าเขาว่าชอบคุณจริงๆ ทีเนี้ยมันเลยทำให้คุณเป๋ด้วยนะคะ ด้วยบรรยากาศความสัมพันธ์คือมันดีมากนะคะ มันดีมาก ดีมาก คุณ คุณเองแฮปปี้แล้วก็มีความสุขในเวลาที่แบบอยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ย คุณได้เป็นตัวของตัวเองค่ะในความสัมพันธ์นี้ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่มีอะไรที่คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่ใช่ มันไม่ดี มันต้องปรับ มันต้องนู่นต้องนั่นต้องนี่ เพราะว่าคนที่คุณดีลด้วยน่ะ เขารับฟังคุณทุกอย่างเลยนะคะ ทีเนี้ยคุณก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ย จะยังไงดีอะ จะไปต่อดีไหม คุณค่อนข้างที่จะไม่ ไม่ยอมรับในความรู้สึกของตัวเองนะ ซินไม่รู้ว่าทำไม เดี๋ยวค่อยเปิดไพ่เพิ่ม แต่ว่าคุณมี มีความแบบปฏิเสธความรู้สึกของตัวเองว่าแบบฉันชอบเขา หรือว่าฉันรักเขา หรือว่าฉันมีความรู้สึกดีๆให้กับเขา คือคุณพยายามปฏิเสธ อาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่ใช่แบบที่คุณคิดไง คือมันไม่ใช่แบบที่คุณแบบว่าตั้งใจเอาไว้อะไร คุณไม่ได้ตั้งใจจะรักเขา คุณไม่ได้ตั้งใจจะชอบเขา แต่คือความรู้สึกที่มันเดินดันเกิดขึ้นน่ะ และในเรื่องของความรู้สึกมัน control ได้ยากนะคะ เพราะฉะนั้นคุณก็เลยเนี่ยแหละ มีปัญหากับตัวเองนะคะว่าจะทำยังไงต่อไปดีอะ ฉันชอบเขาไปแล้ว ฉันรักเขาไปแล้วนะคะ อ่ะ ดูไพ่เพิ่มเติมกันว่าใน episode นี้พฤษภจะเป็นยังไงคะ คิดไปก็เหนื่อยเปล่า เพราะว่าความจริงมันก็เห็นอยู่แล้ว ว่ารู้สึกยังไง ว่าแคร์เขามากแค่ไหน นะคะ เอิ่ม คุณจะคิดจนคุณเหนื่อยค่ะ คุณจะคิดจนคุณเหนื่อยแล้วคุณจะเลิกคิดนะคะ พฤษภจะเป็นแบบนั้นเลย คือคุณจะตีกับตัวเองจนคุณมีความรู้สึกว่าคุณพอคุณเหนื่อยแล้วคุณจะยอมรับมันเองในที่สุดนะคะ ว่าคุณรู้สึกดีกับคนคนนี้แล้วก็ชอบคนคนนี้จริงๆนะคะ มันปฏิเสธได้ยาก เพราะว่าคนคนนี้เป็นคนที่ทำให้คุณเองก็มีความสุขเช่นเดียวกันนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้พร้อมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ หรือคุณคิดว่ามันเร็วเกินไปสำหรับความรู้สึกชอบ หรือว่าความรู้สึกที่มีให้กับคนคนนี้ แต่ซิจะบอกว่ามันเกิดขึ้นแล้วอะ คุณชอบเขาแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าจะปฏิเสธอยู่ก็ตาม ก็จะบอกว่าชอบเขาไปแล้วนะคะ ทีนี้ใน episode นี้นะคะ ตัวคุณเองระมัดระวังนิดนึงนะคะ ความคิดมากของคุณ ความที่แบบคุณไม่ยอมรับในจุดจุดนี้ของตัวเอง ความที่คุณคิดแล้วคุณอะไรอย่างเงี้ย การที่คุณปฏิเสธตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะทำให้ตัวคุณเองเนี่ยไม่สม่ำเสมอกับคนคนนี้ เหมือนกับว่าพอรู้พอคิดว่าตัวเองชอบเขาแล้ว ก็จะดันตัวเองออกมา ก็จะผลักตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์ ทีนี้มันจะทำให้อีกคนหนึ่งอะเขามีความรู้สึกว่าเฮ้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า เฮ้ย เธอไม่โอเคหรอ หรือว่าเราทำอะไรผิดไหม คือมันจะทำให้อีกคนนึงคิดมากนะคะ แล้วมันจะกลายเป็นว่า จากความสัมพันธ์ดีๆเนี่ย มันจะกลายเป็นว่ามัน toxic จากตัวเราเองนะคะ อันนี้ให้ระวังนิดนึงนะ แต่ถ้าสมมติว่าคุณอยากให้ความสัมพันธ์มันยังดำเนินต่อไปได้เรื่อยๆนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร ซิคิดว่าการยอมรับความจริงหรือว่ายอมรับความรู้สึกของตัวเองน่าจะเป็นเวที่ ดีที่สุดและสามารถทำให้ความสัมพันธ์นี้ดำเนินต่อไปได้นะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราดูกันว่าแล้วเขาคนนั้นของคุณนะคะจะเป็นยังไง กันบ้างนะคะ โอเค Main Energy ของเขานะคะ เป็นไพ่หกถ้วยค่ะ ตามมาด้วยนี่ค่ะ เจ็ดไม้เท้านะคะ Judgment ห้าถ้วย Death หกดาบ Tower นะคะ Strength แล้วก็เป็นไพ่อัศวินถือถ้วย เอาจริงๆคนคนนี้เขาชอบคุณนะ และเขาก็ชัดเจนมากด้วยว่าชอบนะคะ ว่าสนใจ ว่าอยากจะเป็นอะไรด้วยในอนาคตเขาค่อนข้างชัดเจนนะคะ หรือถ้าเขาไม่ได้พูดออกมาการกระทำของเขาก็ค่อนข้างชัดเจนว่าเขาแคร์นะคะ คนคนนี้ค่อนข้างเหนื่อยกับคุณพอสมควรเลยนะ เพราะว่าเขาพยายามที่จะปรับพยายามที่จะ balance ตัวเองให้ยังอยู่ในชีวิตของคุณได้ คือถ้าเขาเห็นว่าคุณเริ่มหงุดหงิด หรือว่าคุณเริ่มไม่อยากจะคุยกับเขา เขาจะถอยห่างเองโดยอัตโนมัติ โดยที่คุณไม่ต้องพูดอะไรนะคะ เขาแบบมองคุณอยู่ตลอด มองคุณอยู่เสมอ อือฮึ แล้วก็พยายามที่จะปรับตัวให้เข้ากับคุณ ให้คุณไม่หงุดหงิด ให้คุณไม่รำคาญเขาอะ เพราะเขายังอยากมีคุณอยู่นะคะในชีวิต ทีนี้เดี๋ยวเราดูกันว่า episode นี้เขาคนนั้นของพฤษภนะคะ จะเป็นอย่างไรอีก เรื่องราวอาจจะสลับกันได้นะคะ คนที่พยายามปรับอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะ คุณอาจจะกำลังไปดีลกับคนที่แบบเขากลัวความรัก และเขาพยายามจะปฏิเสธตัวเองนะคะ เขามามาหายหายอะไรเงี้ย ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวดูกันนะคะว่า ไพ่เพิ่มเติมเขาคนนั้นนะคะ เป็นยังไง The Sun โอ้ เขาชอบคุณมากเลย หกถ้วย clarify กันหน่อยนะคะ เขาชอบคุณมากอะ และเขาว่าคิดเรื่องคุณค่อนข้างเยอะมากเลยนะพฤษภ เขาคิด ตลอดเลยว่าควรที่จะทำยังไงถึงจะได้คุณมาเป็นของเขา ให้ได้อะ ดูสิ เขาคิดแบบเขาคิดหนักมากๆเลยอะ อ่ะฮะ แล้วเขาเจ็บทุกครั้งเลยนะ เวลาที่ตัวคุณแบบทำทีท่าว่าแบบห่างเหินหรือว่าไม่สนใจเขาไม่แคร์เขาหรือพูดจาไม่ดีกับเขา หรือเขาเจ็บกับบางอย่างที่แบบ ที่คุณทำอะ คุณอาจจะเคย ignore เขาหรือว่าเคยทำอะไรสักอย่างหนึ่งเวลาที่คุณมีปัญหากับตัวเองอะ ซิว่าตรงนั้นอะทำให้เขาว่าเสียความรู้สึกเหมือนกัน แต่ว่าเขาพยายามที่จะมองผ่านๆมันไปนะคะ พยายามที่จะไม่อะไรมาก เพราะว่าเขายังอยากมีคุณอยู่นะคะ ทีนี้ไพ่ของเขาที่ออกมาเนี่ย Lovers King กับ Queen ถือถ้วย ซึ่งมีความรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะรู้สึกกับคุณมากๆ เขาชอบเขา ไม่ใช่ เขาชอบคุณมากกว่าที่คุณชอบเขานะคะ แต่ก็นั่นแหละ เขาก็ไม่ได้แคร์อะไร เขาก็รู้ตัวแล้วเขาก็ยอมรับว่าเขาว่าชอบคุณจริงๆ แล้วคุณก็เป็นแบบอะไรที่ตัวเขาเองอยากได้ หรือว่าเป็นตามสเปคของเขา หรือเขาอยู่ด้วยแล้วเขามีความสุขนะคะ แต่เขาดูค่อนข้างที่จะคาดหวังมากเลยนะ กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ว่ามันจะ work แล้วมันจะดี ต่อให้ตอนนี้ความสัมพันธ์นี้มันยังไม่มีสถานะอะไรใดๆที่ชัดเจน แต่เขาก็มีความรู้สึกว่าในอนาคตมันจะต้อง success มันจะต้องดี มันจะต้องโอเค ถ้าสมมติว่าเขาพยายามไปอย่างนี้ อันนี้คือความคิดของเขานะคะ ประมาณนั้น โอเค ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเราดูกันว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Star แปดถ้วย reverse นะคะ The Emperor สี่ถ้วย หนึ่งไม้เท้า แปดเหรียญ เก้าดาบและห้าดาบ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะ คนคนนี้ก็ยังอยู่กับอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ไปไหนนะคะ ยังคงอยู่กับคุณต่อไปเรื่อยๆนะคะ ไม่เดินไปไหนไกล ถึงแม้ว่าจะมีความเสียความรู้สึกกับคุณบ้างในบางครั้งบางคราวนะคะ ก็ยังคงจะอยู่และยังคงสม่ำเสมออยู่นะอ่าฮะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบ เขาเป็นคนที่ถ้าเขาชอบแล้วอะหรือถ้าเขาอยากจะได้แล้ว เขาจะทำมันให้สุด ซึ่งถ้าเขาทำสุดแล้ว แล้วคุณยังมีท่าทีว่าคุณไม่สนใจเขาอยู่ อันนี้คือเขาอาจจะไปเลยไปแล้วไปเลยนะคะ แต่ถ้าสมมติว่า พฤษภ ตัวคุณเองสามารถปรับตัวได้และเอาชนะความกลัวของคุณได้ซึ่งคิดว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ สามารถเริ่มต้นใหม่ เป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนากันมากขึ้นนะคะ อาจจะชัดเจนไปในไปเป็นในเรื่องของคนรักหรือว่าอะไรใดๆก็ได้นะคะ ถ้าคุณเอาชนะความกลัวของคุณได้นะ อือฮึ อ่ะ ทีนี้ เดี๋ยวดู Oracle กันนะคะว่า episode นี้ Oracle มีอะไรอยากที่จะบอกกับทุกๆคนบ้างนะคะ Healing Family Issue Engagement ค่ะ This could be the one เอาจริงๆ คนคนนี้ก็เป็นคนที่คุณมีความรู้สึกว่า คุณตามหาและคุณก็ต้องการแหละคนแบบนี้ แต่เขาดันมาเข้ามาในเวลาที่คุณเองก็ไม่พร้อมนะคะ แต่ว่าเข้ามาแล้วอะ <laughs> ทำยังไงดีล่ะคะอ่าฮะเขาเข้ามาแล้วอะค่ะ มันอยู่ที่ว่าเราจะรับ หรือไม่รับนะคะ ได้ทั้งนั้นนะพฤษภเซตบอกเลยไม่ได้บังคับ ไม่มีใครบังคับคุณได้ ถ้าคุณพร้อมคุณเอาชนะความกลัวคุณได้ ความสัมพันธ์นี้จะพัฒนามี engagement ขึ้นมา คุณทั้งคู่เข้ากันได้ดีอยู่แล้วค่ะ ก็สามารถดูแลกันไปได้ดีอยู่แล้ว แต่ถ้าสมมุติว่ามีความรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่โอเค ไม่พร้อม ยังไงยังไงก็เอาชนะความกลัวของตัวเองไม่ได้ เลิกคิดมากไม่ได้นะคะ มันก็จะกลายเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ อ่า ทีนี้ Angel Answer นะคะที่ออกมาคือ no worry นะคะ success แล้วก็ communicate clearly นะคะ จริงๆแล้วไพ่บอกว่าไพ่นางฟ้าบอกว่าไม่มีอะไรที่จะต้องกังวลเลยในความสัมพันธ์นี้คือ success เนี่ย มันรออยู่ข้างหน้าอยู่แล้วนะคะ ถ้าคุณกลัวคุณกังวลคุณคิดมากใดๆ คุยได้เลยเขาพร้อมมากนะคะ ในการที่จะคุยกับคุณคนคนนี้ เขาเองก็รอให้คุณคุยอยู่เหมือนกัน จริงๆเขาเองก็น่าจะมีบางอย่างที่อยากจะบอกคุณ แต่ซิมีความรู้สึกว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่ควรที่จะพูดอะไรตอนนี้ เพราะคุณเองดูยังไม่พร้อม แต่ถ้าสมมติว่าคุณอยากได้ความมั่นคง อยากได้ความแน่ใจนะคะ อยากคุยคุยเลยค่ะที่รักนะคะ เขาพร้อมที่จะคุยกับคุณนะ เผื่อคุยแล้วอะไรอะไรจะดีขึ้นค่ะ เผื่อคุณเองจะมั่นใจมากขึ้นนะคะ ตีกับตัวเองน้อยลง อ่ะ ทีนี้เราไปดูของคนโสดกันบ้างนะคะ ว่าใน episode นี้เนี่ย คนโสดเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Main Energy นะคะ เป็นไพ่ห้าไม้เท้าค่ะ ตามมาด้วยนี่ค่ะ เด็กถือดาบนะคะ หนึ่งไม้เท้า Wheel Hermit Justice ค่ะ แปดเหรียญนะคะ Hangman และเป็นไพ่ Magician นะคะ ของคุณคนโสดใน episode นี้นะคะ จริงๆมีคนพยายามในการที่จะเข้ามาหาคุณ มีคนแอบชอบคุณ ส่องคุณ และพยายามที่จะพูดคุยกับคุณอยู่ แต่พฤษภไม่มองเขาเลยค่ะ <laughs> พฤษภไม่มองเลยค่ะ ไม่มองเลย คุณโฟกัสกับตัวเองมากค่ะ ในตอนนี้กำลังโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองสนใจอยู่นะคะ น่าจะเป็นเรื่องของงาน คุณกำลังสนุกเลยอะกับตัวเองในตอนนี้ คุณกำลังมีความสุขกับตัวเอง แล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าใครเข้ามาคุยคุณก็คุย แต่ว่าคุยแบบเพื่อนกัน คุยแบบไม่พัฒนา คุยแบบคุยงั้นๆนะคะ แต่คนที่เข้ามาก็ดูจะสม่ำเสมอกับคุณนะ แต่ซิมีความรู้สึกว่าคุณแบบ คุณแทบจะไม่แบ่งเวลาให้เขาเลยค่ะ เพราะคุณกำลังสนุกกับตัวเองนะคะ episode นี้นะคะ พฤษภจะเป็นอย่างไรอีกคะคุณมีเสน่ห์มากพอสมควรนะใน episode เนี้ย มีความรู้สึกว่าจะมีแบบคนหลายคนเลยที่อยากจะเข้ามาคุยกับคุณ อยากจริงจังกับคุณนะคะ อยากที่จะแบบมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณ แต่ก็อย่างที่บอก ใดๆก็คือพฤษภไม่พร้อมเริ่มต้นใหม่ ด้วย ไม่คิด คุยได้แต่คุณมีกำแพง คุณมีระยะห่างให้กับคนพวกนั้นค่ะ ไม่มีใครสามารถฝ่าด่านของคุณไปได้เลยนะคะ ใน episode นี้ เพราะว่าตัวคุณเองนี่ค่อนข้างที่จะปิดกั้นตัวเองมากพอสมควร ไม่ได้หยิ่งจนถึงขั้นที่แบบไม่คุยกับใครเลย แต่ก็ แต่ก็ไม่ได้คิดจะเอาเก็บเรื่องพวกนั้นมา มาพิจารณาหรือว่ามาพัฒนาอะไรใดๆนะคะ มีคนที่จริงจังเข้ามาไหมมีนะคะ แต่ก็เหมือนเดิมคุณไม่ได้สนใจนะคะ ดู Oracle กันบ้างนะคะว่ามีอะไรจะออกมาบ้างใบแรก Flirt มีคนมาจีบจ้านะคะ แต่ว่า meditation bring answers มีความรู้สึกว่าคุณไม่ได้สนใจอ่ะ คุณกำลัง คือถ้าสมมติว่าตอนนี้ให้พฤษภชั่งใจว่าอะไรที่สำคัญมากที่สุดคุณก็คงตอบว่าตัวเองหรือไม่ก็เรื่องงาน ความรักเป็นเรื่องที่แบบ อยู่ท้ายๆเลยค่ะ คุณไม่ได้ค่อยให้ความสำคัญมันเท่าไหร่นะคะ แฮปปี้ดีกับการอยู่คนเดียวค่ะ เอาละค่ะสำหรับของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ใน episode นี้ก็จะเป็นประมาณนี้ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารัก รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ